อ่า อันนี้แคบอ่า อ่า อันนี้ไม่ใช่แคบไม่ใช่หมูกระจก ไม่มีหนังไก่นะที่ร้านนะ ไข่ต้มก็ไม่มีกินไข่ข้าวแทนได้ไหม อร่อยเหมือนกันเนาะ โอเค เดี๋ยวพ่อค้าสั่ง
นึกว่าเขาถามว่า
โซดาเป็นเผ็ดพอดีนะ โอเคตำปลาหกสิบบาทนะค่ะ เนี่ยมันต้องเคลียร์ไปทีละอย่าง
แต่ต้องเคลียร์ไปบินบินไป
จะได้ move on ต่อไปนะครับ ต้องชัดเจนเวลาชัดเจน สั่งต้องรีบจบนะคะ ไม่จบใช่ไหม เชิญมาตำเองเลยค่ะ <laughs> สนอง ศูนย์ศูนย์เนอร์มือนั่นเนอร์อารมณ์อารมณ์ล้วนๆ แต่ดีที่สุดแล้วนะครับ
ครับ
ใช่ใช่อย่างเงี้ย มันไม่ได้แบบว่าโฟกัส ใช่ ช่วงสงกรานต์ด้วยนะคลิปนั้นนะ
สวัสดีคนดูสิบสี่คนนะทุกคนนะครับ
จากไลฟ์สดของพ่อค้า ร้อนเหนื่อยด้วย
โอ้เยอะ
พยายามควบคุมสติ วิ่งไปหลังร้านค่ะ <laughs> หนึ่งสองสามสี่จะรอดไหมนี่
เยอะ สวัสดี
<laughs> สุดท้ายแล้ว
คนดูสองร้อยคนนะครับ
มาทำไมเอาพริกนั่นแหละ <laughs> ไม่ไม่ <laughs> น่ะประมาณนั้นแหละ แต่เจตนาไม่ได้เกลียดไม่ได้ชังเขานะนะครับ ไม่ได้ทำร้ายเขาเลย พยายาม save เห็นไหมแต่เพียงแค่ว่าเราเก็บนะครับ อารมณ์ไว้นะครับ ซึมเศร้าอยู่นะครับ เป็นเดือนๆเนาะก่อนที่จะเอาคลิปตรงนั้นนะครับ มาลงเนาะเพื่อให้สะท้อนว่าพ่อค้าก็ไม่ได้ผิดอะไรเนี่ยนะครับ ศักดิ์ศรีของความเป็นคนศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์เหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะพ่อค้าแม่ค้าเนาะ ชี้นิ้วสั่งได้เลยนะ แต่ด้วยความที่ คุณต้องปิดจบแค่นั้นนะครับ มันมีปัญหานิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยนะครับเส้นได้บางๆเนาะเนี่ย อยากแน่ใจหรอก เรื่องเยอะไม่เรื่องเยอะพ่อค้ารับนะ แต่อันนี้เยอะเกิน
สามารถสนับสนุนส่งดาวได้นะครับ
<laughs> บังเอิญมันได้อะ
อ่า
บังเอิญมันได้จังหวะจริง ๆ นะนะครับสวัสดีค่ะน้องสาวเขียนยัง โอเค ปกติไม่เห็นเขียนเลยใช่ไหมสั่งปุ๊บค่ะ ตอนนี้เขียนหน่อยนะ เขียนด้วยใจด้วยน้ำตาหรือเปล่า <laughs> อ้าว hello speak English can you speak English
No
no oh no ไม่ต้อง
I'm Thailand.
yes นะ โอเคไหม
Yes.
สอนสอนน้อง สอนน้อง Can you speak English ชอบพูดภาษาอังกฤษกับน้องนะครับ
ภาษาอังกฤษ ภาษาไทยได้นิดหน่อย
ฝึกไปนะรู้ไหม ภาษาจีนด้วย บอกไอ้นี่พูดดิ โอเค ฉันรักคุณ你好
ซินเจ้า
ไม่ใช่你好นะ โอเค你好โอเค <laughs> เอาฝึกนะภาษาสำคัญนะ แม่เขาขายขายของอยู่ข้างใน
ขายอะไรลูก
ฝึกฝึกเด็กๆจำเป็นนะ เพราะว่าโตขึ้นมาหนูต้องใช้ภาษาอังกฤษ แล้วลองมาภาษาจีนนะ เก่งรอบด้าน อย่าไปคิดว่าตัวเองไม่เก่ง
อยากรู้รสชาติต้องมาลองนะครับอยู่ที่ตลาดรถไฟอุดรนะ เราจะรู้ว่า ความอร่อยเป็นยังไงนะเยอะมาก
เขียนให้นะ โอเค คุณเหมียว คุณเหมียวใช่ไหมโอเค
ใครมาก็คือต้องรอนิดนึงนะทุกคนเพราะว่า
กินมีพ่อเจ้า เอากลับบ้านเป็นตำปลาเนาะอจากชั่วเป็นตำปลา
พ่อค้าคนเดียวเนาะคือบางครั้งก็
เหมียว
ทำไม่ทัน
ได้บอเออขายดีนี่ตำปลาเครื่อง
ก็คือแต่ว่าต้องรอนิดนึงแต่ว่าได้กินแน่นอนนะ
คุณอุ้ม อุ้มอยู่ใส่อุ้มหรืออุ้ม
เน็ตไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะทุกคน
นะครับเรียนเชิญเลยนะนะครับ อาหารทั้งไทยและเทศเด้อ บางทีอาจจะพูดไม่ชัดเพราะว่าตำไปด้วย <laughs> นี่ถือว่าชัดเจนมากเลยนะ <laughs> อ่าข้ามคิวไปนะนะครับถ้าไม่อยู่เดี๋ยวพ่อค้าจะเรียกเรื่อยๆแล้วกันเนาะนะครับถ้าข้ามคิวใครเนาะนะครับก็บอกนิดนึงนะนะครับ เดี๋ยวจะนะครับ รัดคิวอะไรเงี้ย ได้ พอเรียกไม่อยู่ถ้าเกิดมีตัวแทนมีเพื่อนมาก็เอาไว้สักคนหนึ่งเนาะแล้วก็ไปนั่งโต๊ะแทนก่อนได้นะครับกินกับข้าวได้
พ่อพ่อค้ากล้ามแน่นมาก
อะไรนะ
เขาบอกพ่อค้ากล้ามแน่นมาก
ตำตำอะไรนะ
กล้ามแน่น
พ่อค้ากล้ามแน่น
อ๋อกล้ามเนี่ย
กล้าม
<laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้เชื้อกล้ามไหม
อ่าคุณนี้เสื้อ
บลูเบอร์รี่
อ่า
กล้ามไหม
อีก
บูรี
ดราม่ากันอีก <laughs> ร้อนนะตรงนี้นะนะครับพี่โจมามายืนไหมน้องก๊อฟมายืนไหม
อ่า
ลูกค้าลองมายืนไหมตรงนี้ <laughs> มันมันพัดลมก็จริงๆนะคน
จะได้รู้ว่าความร้อน
มันอบมันอบ
มีแต่คนมีมีแต่คนอยากล้างพัดลมให้เรา <laughs> ล้างตู้เย็นแทนก่อนโอเค <laughs> ล้างครับ อ่ามดยังไม่มาเดี๋ยวดูคิวนะครับ ไป รอได้ใช่ไหม
ติดไม้ไม้มีสองตัวนะไม้มีมี
ทำเองเลยค่ะ นะครับ
มีสองตัวแต่ว่าไม่อยากให้ติด
จริงๆอ่ะ จริงๆมันมีหลายเรื่องมากยิ่งกว่าเคสนี้นะ
เวลา
มีคลิปด้วย
อ๋อ
<laughs> แต่พอเถอะนะครับดราม่ามันเยอะแล้ว มันมีมันมีคำว่าคำว่าบริการนะครับคำว่าบริการหัวใจบริการคืออะไร ไรเดอร์เนี่ยนะครับต้อง
แล้วเมื่อ เมื่อวานได้เปิดไหมแก๊ปได้เปิดไหม
เปิดเปิดช่วงดึกๆมีคนทักมาเปิดแก๊ปสักทีเถอะ
ดึกๆใช่ไหม
<laughs> ช่วงนี้ปิดนะครับ
อ่า
อ่ะขอบคุณค่ะคุณเหมียวเด้อนะครับคุณแม่เหมียวเด้อนะครับ น้องครีมน้องน้องดรีมเนาะ